สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่กลิ่นสังนะคะ หรือร้านกาแฟไร่กลิ่นสังค่ะ มาพบกับพี่นุแม่ค้าปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำสูตรการทำโอวัลตินเย็นค่ะ แต่เป็นสูตรแบบใส่ถุงกระดาษนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลย สำหรับส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ 1 ผงโอวัลติน 2 ครีมเทียม 3 น้ำตาลทราย 4 น้ำร้อน 5 นมข้นหวาน 6 นมข้นจืด และ 7 น้ำแข็งค่ะ พี่นุชจะใส่ผงโอวัลตินที่ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือถ้าใครชอบเข้มๆนะคะ ก็ปรับเพิ่มได้เลยนะคะ ตามชอบกันไปเลย น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าโอวัลตินเขาจะมีความหวานอยู่แล้วนะคะ พี่นุชจะใส่แค่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ครีมเทียม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน 200 ml แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดละลาย ตามด้วยนมข้นหวานนะคะที่ 50 ml ค่ะ ขูดออกมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน แต่พี่นุจะใช้ตัวช่วยค่ะ พี่นุจะใช้ที่ตีฟองนมอันนี้นะคะ ลงไปปั่นค่ะ เพื่อให้เมนูโอวัลตินของเรามีรสชาติที่ละมุนละไมกลมกล่อมยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะก็ตักน้ำแข็งใส่ครึ่งถุงนะคะสำหรับถุงที่ใช้จะเป็นถุงขนาด 7×11 นิ้วนะคะ นำน้ำโอวัลตินที่เราปรุงเอาไว้เทใส่ลงไปเลย แล้วก็เติมน้ำแข็งอีกเล็กน้อย พี่นุชจะราดหน้าด้านบนด้วยนมข้นจืดนะคะที่ 45 ml แล้วเราก็มัดปากถุงให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับถุงหิ้วนะคะจะเป็นถุงแบบใสนะคะ ขนาด 6×14 นิ้วค่ะ นำถุงกระดาษใส่ลงไปในถุงหิ้วเลยนะคะ แล้วก็นำน้ำโอวัลตินที่เราใส่ถุงเรียบร้อยแล้วใส่ลงไป ตามด้วยหลอดนะคะ หลอดก็ควรที่จะเป็นหลอดหุ้มฟิล์มแบบนี้นะคะ ในยุคโควิดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูโอวัลตินถุงกระดาษค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำเอาสูตรโอวัลตินแบบใส่ถุงกระดาษของพี่นุไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันได้เลยนะคะ พี่นุขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆของพี่นุสำหรับวันนี้พี่นุขอบคุณและสวัสดีค่ะ บุยบุยบ๊ายบายค่ะ